ครับเพื่อนคอหวยรัฐบาลนะครับ วันนี้ พี่น้อย มาเสนอสูตรหลักร้อย สูตรหลักร้อยง่ายๆแบบสไตล์พี่น้อยนะครับ ครับ สูตรหลักร้อยพี่น้อยจัดให้นะครับวันนี้เพื่อนเพื่อนไม่ต้อง มาดูกันครับง่ายๆเองครับผม ครับ เริ่มเลยนะครับ ผมเอาเลขของ งวดที่ออกนะครับอันดับแรกเลยนะครับงวดที่ออก สี่ เจ็ด แปดนะครับ ครับหลักร้อยที่ได้นะครับเพื่อนๆ ก็คือ เป็น เลขคู่นะครับผม ครับเลขคู่นะครับผม ครับ เลขคู่ก็จะมีนะครับผมศูนย์ สอง สี่ หกแล้วก็แปดนะครับผมอันนี้คือหลักร้อยที่ได้นะครับ ครับ ตัวเด่นของหลักร้อยนะครับชุดนี้นะครับผม ให้เด่นก็คือ แปด หกแล้วก็ศูนย์นะครับตัวเด่นนะครับ ครับ แล้วเลขที่ออกนะครับของงวดนี้ก็คือ แปด หนึ่ง สอง ล่างออกสี่หกนะครับ ครับ ครับที่ผมมาร์กตัวเด่นไว้นี้เดี๋ยวผมจะมาบอกตอนท้ายนะครับใช้วิธีสังเกตอย่างไรนะครับให้เป็นตัวเด่นนะครับครับอันนี้ก็คือ เข้านะครับผม ที่แปดนะครับผมครับ ครับไปต่อนะครับผมเอามาเลยครับแปดหนึ่งสองนะครับเลขที่ ออกแปดหนึ่งสองนะครับ ครับวันนี้ ได้คู่อีกแล้วครับผม ครับได้หลักร้อยคู่นะครับผม หลักร้อยคู่ ก็คือเหมือนเดิมครับศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็แปดเหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับตัวเด่นงวดนี้นะครับผม ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ สอง สี่นะครับที่เป็นตัวเด่นนะครับ ครับเลขงวดนี้เลขที่ออก สองศูนย์ สอง หกหกนะครับเพื่อนๆครับ ครับมานะครับมาที่ตัวเด่นเลยนะครับผมครับ ครับไปกันต่อครับผมยกเอามาเลยครับสองศูนย์สองนะครับ สองศูนย์สองนะครับ ได้คู่อีกแล้วครับงวดนี้หลักร้อยนะครับผมหลักร้อยได้คู่นะครับผม ก็จะเป็นชุดเดิมครับสอง สอง สี่ หก แปด ตัวเด่น ที่เป็นตัวเด่นนะครับก็จะเป็นชุดนี้ครับศูนย์ สอง สี่นะครับผม ครับเลขที่ออกของงวดนี้นะครับ ก็คือ สี่ สี่ หกล่างสี่ สี่ ครับผม ครับก็เข้าที่ตัวเด่นนะครับหลักร้อย ครับ นะครับ ครับไปกันต่อครับยกมาครับสี่สี่หกครับ ครับ ได้คู่อีกแล้วครับ หลักร้อยนะครับผมได้คู่นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ สองสี่ หกแล้วก็แปดครับผม ครับ งวดนี้ตัวเด่นที่ได้นะครับผมก็คือสี่ หก แปดนะครับผม ครับเลขที่ออกนะครับผม งวดนี้ เลขที่ออก เก้า ห้า หนึ่งล่างออก หกสามนะครับ ครับ งวดนี้หลุดนะครับผมงวดนี้ไม่ถูกนะครับ งวดนี้หลุดนะครับผมไม่เข้านะครับแต่ก็เราก็ ไปต่อครับผม ยกลงมาครับผมเก้าห้าหนึ่งครับผม ครับสำหรับงวดนี้ เป็นเลขคี่นะครับผม เลขคี่ก็จะเริ่มที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดแล้วก็เก้าครับผม ครับตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นของงวดนี้ก็คือ เก้า สาม หนึ่ง นะครับผม เก้าสามหนึ่งนะครับเลขที่ออกนะครับห้าเก้าหนึ่งเลขที่ออกก็คือ เก้าเก้าศูนย์ เลขล่างออกเก้าหนึ่งครับผม ครับ หลักร้อยที่มาก็คือตัวเด่นนะครับผมเลขเก้า ครับผม ครับผม ครับไปต่อครับ เก้า เก้าศูนย์นะครับดึงลงมานะครับผม วันนี้ได้เลขคู่นะครับผม ครับ ก็จะได้ศูนย์ สองสี่ หกแล้วก็แปดนะครับผม ครับตัวเด่นนะครับของงวดนี้ก็คือ สองศูนย์ แปดนะครับผม ครับ เลขที่ออกนะครับ ต่อจากงวดเก้าเก้าศูนย์ก็คือ ศูนย์เก้าเจ็ด ล่างออก อ๋อเก้าหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ตัวนะครับอันนี้ต้องเป็นหนึ่งสี่ เขียนผิดนะครับผม ครับ ไปกันต่อครับผม ดึงลงมาครับศูนย์ เก้าเจ็ดนะครับ งวดนี้ได้เลขคี่นะครับหลักร้อยครับผม ครับ ก็คือเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับผม ครับ งวดนี้เลขที่ออกนะครับผมก็คือ อ๋อผมลืมบอกตัวเด่นก่อนนะครับตัวเด่นก็คือ ห้า เจ็ด เก้านะครับผม ครับ เลขที่ออกนะครับเจ็ดห้าเจ็ด ครับผมล่างออกแปดห้านะครับผม ครับ มานะครับ อันนี้ก็มาตัวเด่นนะครับผม ส่วนมากก็คือจะเข้าที่ตัวเด่นตลอดนะครับผม ครับผม ครับไปกันต่อครับดึงลงมาครับเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับผมครับวันนี้ก็ได้เลขคี่นะครับผม ครับหลักร้อยนะครับก็จะเป็นหนึ่ง สามห้า เจ็ดแล้วก็เก้านะครับผม ครับ ครับตัวเด่นงวดนี้ครับเป็น ห้าเจ็ดเก้านะครับผมเลขที่ออกนะครับผม ห้าสี่สี่ ครับ ล่างออก แปดเก้านะครับผม ครับอันนี้ก็เข้าตัวเด่นอีกนะครับผมก็คือห้านะครับ ครับมาดูงวดที่จะถึงนะครับงวดที่จะถึงนะครับงวด ยกมาเลยครับผม ห้า สี่สี่ นะครับ ครับวิธีสังเกตเพื่อนๆครับดูนะครับผมดูที่ หลักหน่วยนะครับของแต่ละงวดเลยนะครับ ถ้าหลักหน่วยเป็นเลขคู่เลขคี่ก็เตาตามนั้นเลยนะครับยึดตามนั้นนะครับ เห็นไหมครับแปดเป็นเลขคู่ผมเด่นที่เลขคู่นะครับสองเลขคู่เด่นที่เลขคู่สองเลขคู่เด่นที่เลขคู่หกเลขคู่เด่นที่เลขคู่นะครับ หนึ่งเลขคี่เด่นที่เลขคี่นะครับ ศูนย์เลขคู่ก็คือเด่นที่เลขคู่นะครับ เจ็ดเลขคี่ก็คือคี่เจ็ดคี่ก็คือคี่นะครับผม สำหรับงวดที่จะถึงนะครับเป็นเลขสี่นะครับ ครับฉะนั้นเด่นก็คือเลขคู่นะครับผม คู่ครับเลขที่เอามาก็มีศูนย์ สอง สี่ แล้วก็หก แล้วก็แปดนะครับแล้วถามว่าตัวเด่นดูยังไงนะครับผม เพื่อนก็ดูที่เลขตัวที่เราว่านั่นแหละครับสมมติว่าตัวนี้ ของผมเป็นหลักหน่วยเป็นเลขสี่นะครับผมงวดที่จะถึงเป็นเลขสี่ เลขสี่ฉะนั้นเลขสี่ก็คือเรา ยึดที่เลขสี่เป็นหลักเลยนะครับตัวแรกนะครับผม แล้วก็ถอยไปหนึ่งหลัก คู่อีกหนึ่งตัวนะครับคือสองเพิ่มไปอีกหนึ่งหลักก็คือหกนะครับสำหรับงวดนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ดนะครับ ร้อย เด่นนะครับผม ก็คือ สอง สี่แล้วก็ หกนะครับ อันนี้คือตัวเด่นนะครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือ หลักร้อยเป็นคู่นะครับก็รอดูผลนะครับว่าจะมาไม่มานะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ พี่น้อยนะครับผมมา แนะนำสูตรนะครับวิธีคิดง่ายๆครับไม่ต้องไปบวกกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับอันนี้ก็คือวิธี สังเกตนะครับผม ครับตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆว่าจะมาหรือไม่มานะครับสำหรับหลักร้อย งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ